ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้ฉลองอะ สัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูเหนือคู่แข่งเออมีโอกาสจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีโอกาสว่าชีวิตจะโดดเด่นเป็นที่อิจฉา สัปดาห์นี้มีโอกาสได้เฉลิมฉลองความสำเร็จแน่นอนการงานคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือได้รับโอกาสดีจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีโอกาสที่ถ้าเรียนอยู่ก็อาจจะสอบนะหรือว่าทำผลงานได้เป็นที่ยอมรับเป็นที่ประจักษ์ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์มอบคะแนนเต็มๆหรือคะแนนเยอะๆให้กับคุณนะจะเป็นช่วงเวลาที่สัปดาห์นี้คุณมีออร่ามีราศีมีเสน่ห์มีความโดดเด่นมีความเด่นดังจนคนอาจจะรู้สึกหมั่นไส้และอิจฉาเลยทีเดียวเออ ในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสเหลือเกินถ้ากับทำธุรกิจนะก็มีโอกาสเหลือเกินว่าค้าขายจะขายได้ดีนะเออขายก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทำให้คู่แข่งนะอิจฉาหมั่นไส้นะมีโอกาสในลักษณะนี้นะธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะเออการเงินก็ดีตามไปด้วยมีโอกาสได้เฉลิมฉลองความสำเร็จมีความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือถ้าเกิดว่าหางานอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณจะได้รับเลือกนะทำให้คู่แข่งอาจจะต้องเป๋ไปเลยนะหรืออิจฉาในความสามารถของคุณนะเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักหากความรักของคุณมีศัตรูคู่แข่งต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเลือกคุณนะ สัปดาห์นี้ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอย่างแน่นอนมีโอกาสจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในชีวิตนะเป็นสัปดาห์ที่จะมีเซอร์ไพรส์มีข่าวดีเป็นความสำเร็จได้เฉลิมฉลองความสำเร็จมีโอกาสนะที่ชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้าแล้วได้สิ่งดีๆได้รับสิ่งดีๆได้รับข่าวดีได้รับโอกาสดีๆในสัปดาห์นี้เออ ใครและคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ